ถามในหลายประเด็นต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะหัวหน้าคสช.ในขณะนั้น แต่ทุกครั้งที่พลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นมาตอบคำถามค่ะท่านตอบไม่เคยตรงคำถามและยังมีการปกปิดเป็นความลับทำให้ยิ่งสลับซับซ้อน กลายเป็นคดีระหว่างประเทศที่ดำมืดค่ะมีแนวโน้มที่จะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประเทศไทยทำให้วันนี้ค่ะดิฉันต้อง มาลุกอภิปรายเป็นครั้งที่ 4 เรื่องในการอภิปรายตามมาตรา 152 ในวันนี้ค่ะดิฉันจะซักถามทุกประเด็นที่ประชาชนอยากรู้และขอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้รับผิดชอบและเกี่ยวข้องโดยตรงที่ได้ลั่นวาจาว่าพร้อมตอบทุกคำถามได้มาตอบคำถามด้วยตัวเองไม่ต้องไปมอบใครมาถามมาตอบแทนค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะดิฉันได้ฟังท่านนายกตอบคำถามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทำให้ดิฉันเพิ่งทราบว่าพลเอกประยุทธ์นอกจากจะหลงในอำนาจแล้วก็ยังหลงตัวเองอีกค่ะกล้าที่จะเอาตัวเองไปเปรียบกับพระรามในวรรณคดีไทย ซึ่งดิฉันคิดว่าพลเอกประยุทธ์ก็คงจะเชื่ออย่างนั้นจริงๆค่ะเพราะว่าพระรามมีลูกสมุนเป็นลิงค่ะ ลิงก็ต้องเลี้ยงด้วยกล้วยค่ะ สถานการณ์อาจจะคล้ายๆกับที่พลเอกประยุทธ์เผชิญอยู่จึงเอาตัวเองไปเปรียบเทียบแบบนั้น ท่านประธานที่เคารพค่ะ ประเด็นแรกที่ดิฉันอยากจะซักถามในวันนี้ก็คือว่าที่ผ่านมาค่ะ คดีเหมืองทองอัคราถูกเลื่อนการออกคำชี้ขาดอย่างน้อย3ครั้ง และครั้งล่าสุดค่ะ เดิมมีกำหนดออกคำชี้ขาดวันที่31มกราคม2565แต่กลับถูกเลื่อนไปอีก ครั้งนี้เป็นการเลื่อนแบบไม่มีกำหนดค่ะสรุปว่าในช่วง2ปีที่ผ่านมามีการเลื่อนออกคำชี้ขาดไม่ต่ำกว่า4ครั้ง ดังนั้นคำถามแรกที่ฉันจะขอถามผ่านท่านประธานไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือ การเลื่อนในแต่ละครั้งใครเป็นคนขอเลื่อน เลื่อนเพราะอะไร เลื่อนไปแล้วใครได้ประโยชน์หรือใครเสียประโยชน์ เพราะมีข้อสังเกตว่าทุกครั้งที่มีการเลื่อนอ่านคำชี้ขาดหลังจากนั้นไม่นานค่ะประเทศไทยก็จะทยอยคืนสิทธิ์ในการทำเหมืองเพิ่มพื้นที่สำรวจแร่ทองคำและให้สิทธิ์อื่นๆเกือบทุกครั้ง ประเด็นต่อมาค่ะตั้งแต่ราชอาณาจักรไทยถูกบริษัท Kingsgate ฟ้องร้องรัฐบาลไทยไม่เคยรายงานและชี้แจงกับประชาชนผู้เสียภาษีผู้เป็นเจ้าของแผ่นดินผืนนี้เลยว่าบริษัท Kingsgate ฟ้องร้องประเทศไทยในประเด็นใดบ้างและเรียกร้องค่าเสียหายรวมเป็นจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ ดิฉันจึงต้องไปเทียบเคียงกับกรณีเหมืองทองของประเทศเวเนซุเอลาค่ะซึ่งมีความคล้ายคลึงกันก็ประเมินได้ว่า ถ้าแพ้คดีประเทศไทยต้องจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 30,000 ล้านบาท ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกมาชี้แจงว่าตัวเลขดังกล่าวเป็นเพียงการคาดการณ์ไปเอง ดิฉันก็จะถามกลับค่ะว่าถ้าบอกเป็นการคาดเดาไปเอง แล้วทำไมพลเอกประยุทธ์จึงไม่กล้าบอกความจริงกับประชาชนว่าสรุปแล้วบริษัท Kingsgate เรียกร้องค่าเสียหายเท่าไหร่อะไรบ้าง หรือที่ไม่ยอมเปิดปากพูดเพราะรู้ว่าจริงๆแล้วค่าเสียหายมันมากมายมหาศาลกว่าที่ดิฉันได้อภิปรายเอาไว้ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ที่ดิฉันถามไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลื่อนออกคำชี้ขาดหรือเรื่องการฟ้องร้องนั้น อย่ามาอ้างว่าตอบไม่ได้เพราะเป็นความลับที่อนุญาโตตุลาการไม่ให้เปิดเผย เพราะถ้าเราไปดูในแถลงการของบริษัท Kingsgate ค่ะ ที่แจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ประเทศออสเตรเลียเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2561 บอกว่า อนุญาโตตุลาการมีคำสั่งให้กระบวนการพิจารณาเป็นความลับ เว้นแต่การเปิดเผยนั้นเป็นไปตามการทำหน้าที่ตามกฎหมาย ท่านประธานที่เคารพคะแสดงว่าที่ผ่านมาถ้าเป็นการทำหน้าที่ตามกฎหมาย ก็ให้สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ค่ะ บริษัท Kingsgate มีหน้าที่ต้องแจ้งต่อหน่วยงานกำกับหลักทรัพย์ ตลาดหลักทรัพย์ของออสเตรเลีย มีหน้าที่ต้องรายงานผู้ลงทุน ซึ่งตั้งแต่เรื่องเข้าสู่ชั้นอนุญาโตตุลาการค่ะ บริษัท Kingsgate ได้ทำรายงานแจ้งความคืบหน้าคดีกับผู้ถือหุ้นของบริษัทมาโดยตลอด นี่ขนาดเป็นบริษัทเอกชนนะคะ เขายังทำหน้าที่รายงานให้ผู้มีส่วนได้เสียได้ทราบ แต่สำหรับประเทศไทยประชาชนทั้งประเทศที่เป็นผู้ที่ไม่มีส่วนได้มีแต่ส่วนเสียจากคดีนี้ค่ะ เขาอยากทราบแต่รัฐบาลกลับเลือกที่จะปกปิดเป็นความลับมาโดยตลอด และที่สำคัญค่ะ การตอบคำถามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นอำนาจเป็นตัวแทนอำนาจนิติบัญญัติที่มาจากประชาชน เป็นหน้าที่ตามกฎหมายอย่างหนึ่ง ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ จะมาบ่ายเบี่ยงไม่ตอบคำถามไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามีข้อยกเว้นระบุให้สามารถทำได้ นอกจากนี้ค่ะ การที่อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศมีคำสั่งให้กระบวนการพิจารณาความลับ เป็นความลับเนี่ยค่ะคำว่ากระบวนการพิจารณาหมายถึงการระหว่างการไต่สวน การสืบพยานหลักฐาน ซึ่งเป็นกระบวนการก่อนออกคำชี้ขาดค่ะ แต่กระบวนการเหล่านั้นได้เสร็จสิ้นลงตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2563 ตอนนี้อนุญาโตตุลาการพร้อมอ่านคำชี้ขาดแล้วค่ะ แต่ว่ามีการขอเลื่อนออกไปเรื่อยๆ ดังนั้นแม้กระทั่งในระหว่างการไต่สวน อนุญาโตตุลาการยังมีข้อยกเว้นให้สามารถเปิดเผยข้อมูลได้ และยิ่งตอนนี้กระบวนการอนุญาโตตุลาการได้จบไปแล้วค่ะ พลเอกประยุทธ์จะต้องตอบทุกคำถามไม่สามารถมาบ่ายเบี่ยงหลีกเลี่ยง โดยอ้างว่าเป็นความลับได้อีกต่อไป ยิ่งไปกว่านั้นค่ะในระยะหลังมาค่ะประเทศที่ มีอารยะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเวลามีคดีพิพาทระหว่างรัฐกับนักลงทุนซึ่งเกี่ยวกับประโยชน์สาธารณะจะมีการเปิดเผยข้อมูลเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่าที่จำเป็นเพื่อความโปร่งใสบางประเทศถึงกับมีการถ่ายทอดสดกระบวนการไต่สวนในชั้นอนุญาโตตุลาการให้สาธารณชนสามารถติดตามได้ด้วยซ้ำ อย่าลืมว่าคนที่ใช้มาตรา 44 คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรัฐประหารแต่เวลาที่เขาฟ้องค่ะบริษัท Kingsgate ไม่ได้ฟ้องพลเอกประยุทธ์นะคะแต่ฟ้องประเทศไทยนั่นหมายถึงฟ้องคนไทยทุกคน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่รวมถึงท่านประธานทุกคนตกเป็นจำเลยร่วมกันค่ะทั้งที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยแล้วทำไมเจ้าของภาษีเจ้าของงบประมาณแผ่นดินเจ้าของผืนแผ่นดินประเทศไทยนี้จะรู้ไม่ได้คะว่าเขาฟ้องตัวเองเรื่องอะไรและต้องจ่ายเป็นจำนวนเท่าไหร่ ท่านประธานที่เคารพค่ะหากพิจารณาจากกฎของอังไซทรัลซึ่งเป็นกฎที่คณะอนุญาโตตุลาการใช้ในการตัดสินคดีคาดว่าผลจากการตัดสินสามารถออกได้เป็น3แนวทางก็คือ แนวทางที่1ค่ะยุติกระบวนการอนุญาโตตุลาการตามที่คู่กรณีทั้งสองฝ่ายร้องขอพูดง่ายๆก็คือทั้งสองฝ่ายประนีประนอมยอมความกันจนนำไปสู่การถอนฟ้อง ซึ่งอนุญาโตตุลาการค่ะจะไม่มีคำชี้ขาดออกมาว่าฝ่ายใดถูกหรือผิดแต่จะนำข้อตกลงประนีประนอมยอมความนั้นมาบันทึกไว้หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามก็จะสามารถนำไปใช้บังคับคดีได้แนวทางที่2ก็คือออกคำชี้ขาดแค่ข้อพิพาทในบางส่วนบางประเด็นแล้วเก็บข้อพิพาทที่เหลือไว้ ชี้ขาดในภายหลังซึ่งหากออกมาในลักษณะนี้จะกลายเป็นว่าข้อพิพาทที่เหลือก็จะเป็นภาระของรัฐบาลต่อไป และแนวทางที่3ก็คือออกคำชี้ขาดข้อพิพาททั้งหมดตัดสินเด็ดขาดว่าใครถูกใครผิด คำถามที่ดิฉันได้เคยถามเมื่อคราวอภิปรายไม่ไว้วางใจปี 2564 ค่ะแต่พลเอกประยุทธ์ยังไม่เคยตอบวันนี้ดิฉันจะขอถามอีกครั้งว่า สรุปแล้วรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กับ Kingsgate จะขอยกเลิกกระบวนการอนุญาโตตุลาการและจะเดินหน้าเจรจากันหรือจะเลือกที่จะไม่เจรจาแต่จะสู้คดีกันจนถึงที่สุด ท่านประธานที่เคารพค่ะถ้าสมมุติประเทศไทยเลือกที่จะสู้คดีจนถึงที่สุดซึ่งดิฉันให้เคยให้ข้อมูลไว้เมื่อตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจช่วงต้นปี 2564 ว่า ไทยมีโอกาสแพ้คดีสูงมากค่ะและไม่ว่าอย่างไรก็ต้องจ่ายสิ่งที่เขาเรียกว่าค่าโง่ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบเงินทองคำหรือเป็นในรูปแบบทรัพยากรประเทศ ซึ่งปรากฏว่าตรงกันกับแถลงการของบริษัท Kingsgate ที่ต้องแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2564 ค่ะ ระบุว่า Kingsgate ยืนยันว่า มีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จจากคณะอนุญาโตตุลาการขอสไลด์ถัดไปนะคะ ค่ะในรายงานนี้บอกว่า Kingsgate ยืนยันว่ามีโอกาสที่จะได้ผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จจากชั้นอนุญาโตตุลาการ หากการเจรจากับประเทศไทยไม่สามารถสรุปผลสำเร็จได้ ท่านประธานที่เคารพครับประโยคนี้หมายความว่าหากการเจรจาประนีประนอมยอมความ ระหว่างไทยกับ Kingsgate ไม่ประสบความสำเร็จ ทางฝั่ง Kingsgate ค่ะมั่นใจว่าถ้ามีการตัดสินชี้ขาดออกมา Kingsgate จะเป็นฝ่ายชนะคดีอย่างแน่นอน ซึ่งข้อมูลนี้ตรงกันกับที่ดิฉันได้เคยอภิปรายไว้ ถ้ามีคำชี้ขาดออกมาว่าไทยแพ้คดี คำถามที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศอยากทราบคำตอบที่สุดก็คือว่า คนที่ต้องรับผิดชอบคือ ประยุทธ์หรือประเทศค่ะ พลเอกประยุทธ์ที่เคยประกาศ ว่าจะรับผิดชอบเองนั้นจะควักเงินในกระเป๋าตัวเองจ่าย หรือจะเอางบประมาณแผ่นดินของไทยไปจ่าย เพราะแค่ค่าทนายต่อสู้คดี 700 กว่าล้านบาท ก็ใช้งบประมาณแผ่นดินไปสู้คดีค่ะ ช่วยตอบชัดๆ ให้สภาแห่งนี้ได้ทราบหน่อยค่ะ ประชาชนทั้งประเทศเห็นพฤติกรรมที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์แล้วไม่สบายใจ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ประเด็นที่ 4 ค่ะ ดิฉันขอให้พลเอกประยุทธ์ชี้แจงต่อสภาแห่งนี้อย่างตรงไปตรงมาว่าการเปิดทางให้บริษัท Kingsgate นำผงเงินผงทองคำที่ถูกอายัดไว้ออกไปขาย การให้สิทธิ์สำรวจแร่เกือบ 400,000 ไร่ การให้สิทธิ์ต่อประทานบัตร 4 แปลง เป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาประนีประนอมยอมความหรือไม่ ถ้าตอบว่าทั้งหมดที่ให้ไปนี้ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของการประนีประนอมยอมความ แล้วทำไมการฟ้องร้องกันยังไม่ยุติ ยังไม่ได้มีการชี้ขาดว่าใครถูกใครผิด คดียังไม่ถึงที่สุดค่ะ รัฐบาลไทยก็ดันไปเปิดเหมืองให้เขาทำต่อแล้ว และนอกจากจะได้สิทธิ์ทำเหมืองเดิมแล้ว ไทยที่ตกเป็นจำเลยของบริษัท Kingsgate ยังให้สิทธิ์ในการสำรวจแร่เพื่อทำเหมืองเพิ่มอีกเกือบ 400,000 ไร่ และคาดว่าที่รออนุญาตอยู่อีกประมาณเกือบ 600,000 ไร่ ก็คงจะอนุมัติเพิ่มเติมอีกแน่นอน มันเป็นไปได้อย่างไรคะที่คดีพิพาทในเหมืองเดิมที่มีพื้นที่เพียง 3,000 กว่าไร่ ยังไม่ยุติ ตอนนี้นอกจากจะได้สิทธิ์พื้นที่เดิมคืนค่ะ ยังได้สิทธิ์ใหม่เพิ่มเติม เท่ากับว่าต้องใช้สมบัติชาติเฉียด 1 ล้านไร่ เพื่อสังเวยค่าโง่ของการใช้มาตรา 44 สั่งปิดเหมืองทองอัครา มันเป็นไปได้อย่างไรคะพลเอกประยุทธ์ช่วยตอบคำถามนี้ให้ชัดๆหน่อยค่ะ ถ้ายังยืนยันว่าการให้รายการข้างต้นเป็นการให้ตามกฎหมายปกติ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเจรจาประนีประนอมยอมความคำถามต่อมาก็คือแล้วที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์รวมถึงหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องออกมาให้ข่าวว่าการเจรจาประนีประนอมกับบริษัท Kingsgate มีแนวโน้มที่จะจบลงด้วยดีนั้น สรุปแล้วไทยให้อะไรเขาคะเขาถึงจะยอมประนีประนอมยอมความด้วย มันไม่มีในโลกค่ะที่โจทก์จะยอมประนีประนอมยอมความแล้วก็ถอนฟ้องฟรีๆโดยที่ไม่ได้ประโยชน์ที่คุ้มค่ากลับไปเลย ท่านประธานที่เคารพค่ะ คำถามที่ถามว่ารายการเหล่านั้นเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการเจรจาประนีประนอมยอมความระหว่างไทยกับ Kingsgate หรือไม่ มีคำตอบอยู่ในแถลงการต่อตลาดหลักทรัพย์ออสเตรเลียของ Kingsgate นะคะเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2564 ค่ะขออนุญาตขึ้นสไลด์ค่ะ ในแถลงการนะคะของบริษัท Kingsgate ค่ะ แปลเป็นภาษาไทยค่ะระบุว่า Kingsgate และ รัฐบาลไทยได้ร่วมกันร้องขอให้คณะอนุญาโตตุลาการชะลอคำชี้ขาดไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 เพื่อขยายเวลาสั้นๆให้ทั้งสองฝ่ายได้เจรจาหาข้อยุติข้อพิพาทร่วมกันและ Kingsgate ได้เจรจากับรัฐบาลไทยเพื่อพิจารณาข้อตกลงซึ่งจะต้องทำตามขั้นตอนมีทั้งหมด 11 รายการ ชัดเจนนะคะว่ามีการเจรจาประนีประนอมยอมความกันแล้วก็ยังระบุรายการที่เจรจามาอีก 11 รายการค่ะยกตัวอย่างเช่นค่ะ การให้ใบอนุญาตและคำขอใบอนุญาตที่จำเป็นในการดำเนินการเหมืองทองคำชาตรี การต่ออายุการอนุมัติคำขอใบอนุญาตการสำรวจที่สำคัญ การให้สิทธิ์และการลดหย่อนภาษีจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI การเข้าถึงเงินทุนเพื่อการพัฒนาสำหรับการปรับปรุงการขยายเหมืองการพัฒนาโรงงานผลิตทองคำในท้องถิ่นของไทยที่ได้รับการรับรองระดับสากล การสนับสนุนจากรัฐบาลไทยในการนำบริษัทอัคราเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย การแก้ไขปัญหาทางกฎหมายในท้องถิ่นที่ค้างอยู่ทั้งหมด นี่คือรายการที่ Kingsgate ระบุว่ากำลังเจรจาต่อรองอยู่กับประเทศไทยค่ะ
ท่านสินท่านผู้อภิปราย คุณจิราพรรอสักครู่นะครับมีท่านสสจะประท้วงเรื่องอะไรครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมสำริดแทนทรัพย์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพลังประชารัฐ ผมขออนุญาต ประท้วงท่านสมาชิกผู้อภิปรายตามข้อบังคับข้อ 69 ครับ ท่านประธานครับ ขออนุญาตนะครับ
ข้อบังคับข้อ69ประเด็นไหนครับ
ครับในประเด็นเรื่อง ห้ามไม่ให้นำเอกสารใดๆมาอ่าน ให้ที่ประชุมฟังโดยไม่จำเป็นครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
ผม
ผมมีความกังวลนะครับ
วินิจฉัยได้แล้ว นะครับ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดเดียวครับ
ฟัง คือประเด็นที่เอกสารนำเอกสารมาอ่านเนี่ย ผมเป็นคนอนุญาตเองนะครับฉะนั้นเอกสารที่คุณจิราพรได้นำมา แสดง ในที่ประชุมผ่านการกลั่นกรองของเจ้าหน้าที่และผ่านความเห็นชอบของ รองประธานแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับแต่ผมฝากเรื่องของที่มาของเอกสารแล้วก็เรื่องเนื้อหาครับผมกังวลในความครบถ้วนของเนื้อหาแล้วก็ความถูกต้องในรายละเอียด ขอท่านประธานได้วินิจฉัยครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับส่วนเนื้อหาจะจริงไม่จริงยังไง มันก็ต้องไปพิสูจน์กันในโอกาสต่อไปนะครับไม่สภาแห่งนี้ ไม่อาจจะพิสูจน์ได้นะครับ เชิญท่านนั่งครับ
ค่ะท่านประธานที่เคารพค่ะ
เชิญคุณจิราพรอภิปรายครับ
เอกสารที่ดิฉันได้แสดงต่อสภาเป็นเอกสารที่บริษัท Kingsgate มีอยู่ในเว็บไซต์นะคะถ้าท่านว่างสามารถเข้าเว็บไซต์ Kingsgate เข้าไป search ดูได้เลยค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะจากข้อมูลแถลงการของบริษัท Kingsgate ที่ดิฉันเพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ชัดเจนว่าที่ผ่านมาค่ะการที่ไทยให้ผลประโยชน์และคืนสิทธิ์ต่างๆกับบริษัท Kingsgate เป็นข้อต่อรองในการเจรจาประนีประนอมยอมความค่ะ ซึ่งยังคงเป็นข้อมูลที่ตรงกันกับที่ดิฉันได้เคยอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อปี 2564 พลเอกประยุทธ์ค่ะ คืนเหมืองให้กับต่างชาติแต่ไม่ยอมคืนอำนาจให้กับประชาชน หลงมัวเมาอยู่ในอำนาจจนบ้านเมืองจะพังไปข้างหน้าสรุปปิดเหมืองไปแล้วประเทศเสียหายไปแล้วก็ต้องมาคืนสิทธิ์ให้เขาอยู่ดีกลายเป็นว่าสิ่งที่ประเทศไทยต้องเสียให้กับบริษัท Kingsgate จากการประนีประนอมยอมความครั้งนี้มันอาจมหาศาลมากกว่าเม็ดเงินและทองคำที่ต้องชดใช้ในกรณีที่แพ้คดีเสียอีก นอกจากนี้ค่ะถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดจะพบว่าการให้อาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่จำนวนเกือบ 400,000 ไร่และการให้ประทานบัตรทำเหมืองนั้นเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายฉบับโดยเฉพาะพระราชบัญญัติเหมืองแร่ปี 2560 ซึ่งดิฉันอยากให้ท่านประธานค่ะได้ดูบทบัญญัติมาตราที่ 17 วรรค 4 ค่ะ วางหลักไว้ว่าพื้นที่ที่จะกำหนดให้เป็นเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมืองต้องไม่ใช่พื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติตามกฎหมายว่าด้วยอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าตามกฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าเขตพื้นที่ที่มีกฎหมายห้ามการเข้าใช้ประโยชน์โดยเด็ดขาดพื้นที่เขตปลอดภัยและความมั่นคงแห่งชาติหรือพื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือป่าน้ำซับซึม ท่านประธานที่เคารพค่ะในพรบเหมืองแร่ 2560 ฉบับนี้ค่ะกำหนดให้ต้องทำแผนแม่บทการบริหารจัดการแร่และกำหนดเขตแหล่งแร่เพื่อการทำเหมืองกฎหมายข้อนี้กำลังบอกว่าหลังมีพรบเหมืองแร่ปี 2560 ฉบับนี้จะต้องมีการกำหนดเขตเหมืองแร่ค่ะโดยต้องเอาพื้นที่ในประเทศไทยทั้งหมดมากางเพื่อกำหนดว่าพื้นที่ใดเป็นเขตที่ทำเหมืองแร่ได้บ้าง แต่ปรากฏว่าผ่านมาเกือบ 5 ปีค่ะตั้งแต่พระราชบัญญัติฉบับนี้มีผลใช้บังคับจนถึงตอนนี้ ประเทศไทยยังไม่ได้มีการประกาศเขตเหมืองแร่ค่ะแต่ตอนนี้มีการเปิดทางให้สำรวจแร่จำนวนเกือบ 400,000 ไร่และต่ออายุประทานบัตรทำเหมืองให้กับบริษัทอัครา คำถามคือแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าพื้นที่ที่มีการอนุมัติไปมีอาณาเขตที่ไปทับซ้อนกับเขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพื้นที่แหล่งต้นน้ำหรือป่าน้ำซับซึมหรือไม่ ท่านประธานที่เคารพค่ะที่สำคัญค่ะ ในพื้นที่อีกราว 600,000 ไร่ที่บริษัท Kingsgate ได้ทำเรื่องขอประทานบัตรทำเหมืองและขออาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่ค้างไว้เป็นพื้นที่ที่มีแหล่งทองคำชื่อแหล่งสุวรรณและแหล่งโชคดีค่ะทั้งสองแหล่งนี้ค่ะมีพื้นที่รวมกันกว่า 31,250 ไร่ อยู่ห่างจากแหล่งชาตรีไปทางเหนือประมาณ 10-30 กิโลเมตร คาดว่าอยู่ในเขตอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก และปรากฏว่าแหล่งทองคำทั้งสองแห่งนี้ค่ะ มีพื้นที่ทับซ้อนกันกับเขตอุทยานแห่งชาติ ทุ่งแสลงหลวง และป่าสงวนแห่งชาติ ป่าลุ่มน้ำวังทองฝั่งซ้ายค่ะ คำถามก็คือว่ากฎหมายบอกว่าไม่ให้ทำเหมืองแร่ในเขตอุทยานแห่งชาติ แต่ Kingsgate เขาขอมาค่ะ แล้วพลเอกประยุทธ์จะยกพื้นที่ในเขตอุทยานแห่งชาติ ทุ่งแสลงหลวงและป่าสงวนแห่งชาติให้กับ Kingsgate ใช้สำรวจแร่ทองคำทำเหมืองแร่ทองคำหรือไม่ ท่านประธานที่เคารพค่ะที่ผ่านมามีความพยายามในการดึงเวลาค่ะ แล้วรัฐบาลก็ค่อยๆ แร่เนื้อเถือแผ่นดินให้กับบริษัท Kingsgate ไปเรื่อยๆ ถ้ารอบนี้ยอมยกพื้นที่อุทยานแห่งชาติกับป่าสงวนให้อีกพลเอกประยุทธ์จะเป็นคนที่ทำให้คำว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองเป็นรูปธรรมขึ้นมาทันทีค่ะ แต่คำนี้ต้องใช้กับ Kingsgate เท่านั้นนะคะ เพราะยิ่งทอดเวลาออกไปนาน Kingsgate ก็ยิ่งได้ค่ะ ได้สำรวจทองบ้าง ได้ประทานบัตรทำเหมืองทองบ้าง ได้ขุดทองบ้าง แต่สำหรับประเทศไทยมีแต่เสียกับเสียค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ รายการข้อตกลงที่มีการนำมาเจรจาประนีประนอมยอมความกันนั้น อยู่เหนือนอกข้อพิพาทค่ะ ซึ่งการประนีประนอมยอมความเป็นเรื่องปกติที่ เกิดขึ้นได้ แต่การเจรจาประนีประนอมยอมความในประเด็นที่ไม่อยู่ในข้อพิพาทเป็นเรื่องผิดปกติค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ข้อพิพาทระหว่างบริษัท Kingsgate กับราชอาณาจักรไทย จุดศูนย์กลางของปัญหาเป็นเรื่องของการที่พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจตามมาตรา 44 ออกคำสั่งให้ระงับการทำเหมืองแร่ทองคำของบริษัทอัครา ซึ่ง Kingsgate ฟ้องร้องว่าการกระทำนี้เป็นการโอนกิจการมาเป็นของรัฐ โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือที่เขาบอกว่า unlawful expropriation ซึ่งขัดต่อความตกลงเขตเสรีการค้าไทยออสเตรเลียหรือ TAFTA มาตรา 912 Kingsgate จึงได้นำเรื่องนี้ขึ้นสู่ชั้นอนุญาโตตุลาการ ดังนั้นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นค่ะจึงเป็นเรื่องของการใช้มาตรา 44 ไปปิดเหมือง Kingsgate เห็นว่าขัดต่อความตกลง TAFTA เขาก็จึงได้ฟ้องร้อง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อตกลงทั้ง 11 รายการที่ไทยกับ Kingsgate ต่อรองกันอยู่ ท่านประธานที่เคารพคะซึ่งถ้าดูในพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการ พ.ศ. 2545 มาตราที่ 3 วงเล็บ 4 ค่ะ ระบุว่า ถ้าพิสูจน์ได้ว่าอนุญาโตตุลาการออกคำชี้ขาดและมีการตัดสินชี้ขาดในประเด็นที่เกินกว่าข้อพิพาทส่วนที่ชี้ขาดเกินมานั้นค่ะไม่สามารถใช้บังคับกับศาลไทยได้ ดังนั้นถ้ามีการนำข้อตกลงทั้ง 11 รายการที่มีการเจรจาไปใส่ในคำชี้ขาดส่วน 11 รายการนั้นจะกลายเป็นโมฆะหรือถูกยกเลิกทันทีซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการมาตรา 43 วงเล็บ 4 และอนุสัญญานิวยอร์ก แต่ถ้าไทยกับ Kingsgate ค่ะมีการประนีประนอมยอมความจนนำไปสู่การถอนฟ้องและอนุญาโตตุลาการไม่ได้มีคำชี้ขาดออกมามีเพียงบันทึกข้อตกลงประนีประนอมยอมความของทั้งสองฝ่ายไว้โดยที่ไม่ได้มีความเห็นของอนุญาโตตุลาการประกอบ คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ รายการต่างๆที่มีการเจรจาแลกเปลี่ยนกันนั้นมัน due process หรือมันทำถูกต้องตามกฎหมายในประเทศของไทยหรือไม่ ทุกรายการที่เป็นข้อตกลงในการเจรจาประนีประนอมยอมความทำตามกระบวนการกฎหมายไทยหรือไม่ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นการเจรจาข้อตกลงกันโดยที่รัฐบาลไทยกับ Kingsgate รู้แก่ใจว่า ทำการดำเนินการไม่ถูกต้องตามกฎหมาย การกระทำนี้ค่ะจะเข้าข่ายเป็นการสมคบคิดในการฉ้อฉลร่วมกันทำผิดต่อกฎหมายอีกประเทศหนึ่งขัดต่ออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต ซึ่งออสเตรเลียและประเทศไทยเป็นภาคีอยู่และเรื่องนี้ท่านจะต้องถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นและถึงที่สุด และถ้าสมมุติสุดท้ายมีการถอนฟ้องจริงค่ะ อนุญาโตตุลาการไม่ได้ออกคำชี้ขาดออกมาอย่าลืมว่ายังมีบริษัทซูริก Australian Insurance นะคะซึ่งเป็นบริษัทประกันภัยที่ศาลเมืองนิวเซาท์เวลส์ได้พิพากษาให้จ่ายค่าประกันความเสี่ยงทางการเมืองให้กับบริษัท Kingsgate จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์ใช้มาตรา 44 ปิดเหมืองทองคาราและบริษัทประกันภัยแห่งนี้ก็ถือเป็นโจทก์ร่วมกับ Kingsgate ค่ะเขารอคำชี้ขาดอยู่ค่ะซึ่งการที่ไม่ออกคำชี้ขาดไม่ได้ตัดสิทธิ์บริษัท Zurich Insurance ผู้ถือหุ้นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่จะเข้าไปร้องสอดได้อีกนะคะสุดท้ายคดีนี้ที่พลเอกประยุทธ์คิดว่าจะสามารถประนีประนอมยอมความจนถอนฟ้องได้นั้น ก็ไม่จบอยู่ดีค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะการพยายามเจรจาประนีประนอมยอมความโดยเอาแผ่นดินเอาทรัพย์สินทรัพย์สมบัติชาติไปประเคนให้กับบริษัทเอกชนต่างชาติเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเสียเป็นตัวเงินเป็นทองคำ เพื่อชดใช้ความผิดแทนพลเอกประยุทธ์ อันนี้ว่าเลวร้ายแล้วนะคะแต่ที่ลึกไปกว่านั้นก็คือ ที่มีการเจรจาประนีประนอมยอมความเพื่อนำไปสู่การถอนฟ้องเพราะพลเอกประยุทธ์ไม่อยากให้มีการตัดสินมาตรา 44 ใช่หรือไม่ เพราะถ้าคณะอนุญาโตตุลาการพิเศษค่ะออกคำชี้ขาดออกมาเขาจะต้องตัดสินประเด็นข้อพิพาทนั่นก็คือต้องตัดสินว่าการใช้มาตรา 44 ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ในขณะนั้น ว่าขัดต่อความตกลงทาฟตาหรือไม่ อนุญาโตตุลาการค่ะจะต้องชี้สถานะทางกฎหมายของมาตรา 44 ซึ่งคงไม่มีอภินิหารทางกฎหมายใดในโลกนี้ที่จะทำให้การใช้มาตรา 44 เป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมในเวทีสากลโลก เพราะมาตรา 44 ค่ะเป็นกฎหมายเถื่อน เป็นกฎหมายที่กำหนดโทษทางอาญาที่ไม่ผ่านรัฐสภา แต่ออกโดยคณะรัฐประหารที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชน แล้วคณะอนุญาโตตุลาการเขาจะกล้ารับรองความมหัศจรรย์ของกฎหมายเถื่อนนี้หรือคะ ท่านประธานที่เคารพคะถ้าคณะอนุญาโตตุลาการชี้สถานะของมาตรา 44 ว่าไม่มีสถานะเป็นกฎหมาย มันจะกลายเป็นสึนามิที่สะเทือนไปถึงผู้ที่ออกและร่วมออกมาตรา 44 ทั้งหมด นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐประหาร จากการตรวจสอบเบื้องต้นกับผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศหลายท่านค่ะให้ความเห็นตรงกันว่า พฤติการของพลเอกประยุทธ์และคณะรัฐประหารที่ได้ใช้มาตรา 44 กระทำการต่อบริษัท Kingsgate ซึ่งเป็นบริษัทต่างชาติมีองค์ประกอบเข้าข่ายเป็น Organized Criminal Group หรือกลุ่มองค์กรอาชญากรรมค่ะ คำนี้อยู่ในนิยามตาม Article ที่ 2 ของอนุสัญญาสหประชาชาติเพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติที่จัดตั้งในลักษณะองค์กร ดังนั้นค่ะการใช้มาตรา 44 อาจจะทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถูกตีความเป็นองค์กรอาชญากรรมต้องกลายเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารของประเทศไทยคนแรกที่ต้องไปขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ เพราะเหตุนี้ใช่หรือไม่คะพลเอกประยุทธ์ถึงพยายามเจรจาให้เขาถอนฟ้องเพราะว่าถ้าถูกตัดสินว่าการใช้มาตรา 44 เป็นสิ่งที่ผิดมันจะกลายเป็น after shock ค่ะที่สะเทือนพลเอกประยุทธ์และคณะรัฐประหารทั้งหมด ท่านประธานที่เคารพค่ะ การที่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจใช้มาตรา 44 ถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมหันต์ไปรอบหนึ่งแล้วค่ะ และยังพยายามจะเจรจาเอาทรัพย์สินเอาประเทศไปประกันตัวเองออกจากคดี ถ้าไทยมีการเจรจาประนีประนอมยอมความกับ Kingsgate ที่ไม่เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายอีก มันจะกลายเป็นความผิดพลาดร้ายแรงซ้ำสองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและจะสร้างปัญหาสร้างภาระให้กับประเทศนี้ เพิ่มไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ดังนั้นที่ฉันเรียนว่าประเทศไทยต้องเผชิญกับชะตากรรมแบบนี้เพราะมีการทำรัฐประหารมีการใช้มาตรา 44 และที่สำคัญเพราะมีนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หากวันนี้ค่ะ เราไม่สามารถแสวงหาความจริงจากปากของพลเอกประยุทธ์ได้ ก็ขอให้ทุกคำถามที่ดิฉันได้ถามไปวันนี้ได้ประทับอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ และขอให้ทุกท่านได้รับรู้ว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่มีวันลืมเรื่องนี้ค่ะเราจะแสวงหาข้อเท็จจริงจากทุกช่องทางและจะติดตามจนถึงที่สุด เราจะนำความจริงนำข้อมูลมาตีแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงเบื้องหลังของคดีนี้ ถ้าพบว่า การเจรจาประนีประนอมยอมความและข้อตกลงต่างๆที่พลเอกประยุทธ์ทำไว้มีพฤติกรรมที่ไม่สุจริต ข้อแนะนำเดียวของดิฉันที่อยากจะฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์ในวันนี้ก็คือขอให้ท่านเตรียมทีมทนายความทั้งในประเทศและต่างประเทศไว้ให้ดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปเชิญ